สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวการ์ดแคมปัสจูจุไคเซ็น จูจุสึไคเซ็นนะนะครับเอซื้อมาสองซองซองละห้าบาทนะ มารีวิวการ์ดจูจุไคเซ็นนะครับ มามาแกะกันซื้อมาสองซองนะ นะครับ มาแกะกันซื้อมาสองซอง ใบแรกคงจะซ้ำนะนะครับ คงจะซ้ำ ถ้าซ้ำๆไม่เป็นไรนะ ถ้าซ้ำๆไม่เป็นไร ไปซองที่สอง นี่คงจะซ้ำกันนะครับ นี่ นะครับโจสุไคเซ็นได้มาสองใบนะครับ ห้าบาทนะ ซื้อสองซองสิบบาทนะครับ ได้มาสองใบนะครับ เบอร์สามกับเบอร์สามสิบสามนะครับ นี่ ข้างหลังก็ ลายเหมือนกัน นะครับ นี่ ซื้อมาสองใบผมซื้อมาไม่เยอะแต่ขนมมันหมดก่อนนะครับ มันมีอยู่สองซองนะครับเลยซื้อมาสองซองนะครับ นี่ประมาณนี้นะนะครับ มันอยู่สองซองสุดท้ายผมเลยซื้อมา เลยซื้อมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยอะไรหน่อยนะครับ นี่จูจุไคเซ็นนะครับ เบอร์สามกับเบอร์สามสิบสามนะนะครับ ถ้าได้การ์ดซ้ำอ่ะคงไม่เป็นไรคงไม่เป็นไรนะ ถ้าได้การ์ดซ้ำผมก็เก็บนะครับ ถ้ามีคนเอามาแลกกับผมผมก็แลกนะนะครับ ถ้ามีคนมาแลกกับผมผมอาจจะแลกก็ได้นะครับนี่ประมาณนี้นะ ผมมาถ่ายคลิปสั้นๆมันมีน้อยนะครับ ผมซื้อของมาน้อยเลยรีวิวรีวิวคลิปสั้นๆนะ นี่ประมาณนี้นะครับนี่ ผมขอแค่นี้ก่อนนะถ่ายคลิปสั้นๆผมไม่ได้ถ่ายถ่ายคลิปยาวนะ นะครับ ถ้ามีของเล่นเยอะผมอาจจะถ่ายคลิปยาวนะครับถ้ามีของเล่นเยอะๆผมจะถ่ายคลิปยาวเลย นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมขอแค่นี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ ด้วยกันนะครับยังงั้นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย